คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเนสสายปั่นสายจอยสายใจอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มาเกม Legend of Perseus หรือตำนานแห่ง Perseus เป็นเกมของค่าย pg เช่นเคย วันนี้มีทุนมาทั้งหมด ห้าร้อย บาทก่อนอื่นขออนุญาตเปิดไปที่ bet ห้ากันก่อนเลยค่ะสักสิบหมุน สิบหมุนนั่นแหละ ตึงตึงโอ้โห ศูนย์จุดห้า ไปไหลกันต่อ ไหลกันต่อ โอ้โห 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 ไหลทิ้งกันเลยนี่ ทิ้งกันเลยนี่ อ่ะ ไป bet สิบ มา scatter ขอคืนหน่อยเหอะจาก bet ห้าเมื่อกี้ ไหลทิ้งอย่างเดียวเลย เออเออ อือหือ โอ้โห แล้วมันจะจึ้งไหมเนี่ยฟรีเนี่ย คูณยังไม่มาสักตัว ต้องอย่างนั้น ปึ้ง คูณสิบสองแล้ว โอ้โห อ่ะได้อยู่ นิดๆหน่อยๆ ยังไหลได้อยู่ ต้องอย่างนั้น อ่า คูณสิบห้าแล้ว ไหลได้อยู่ โอ้โห บทจะมาก็ ก็ถือว่าได้อยู่ สองร้อยห้าสิบ ไปกันต่อค่ะ ปึ๊บ ชึบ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  อื้อหือ เอาไง นั่นแหละ อ่า คูณสิบห้า โอ้โห สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะ เออ ต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นแหละ ต้องมีส่งท้ายให้กันบ้าง อ่ะ โอเคค่ะ เบ็ดเสร็จนะฮะ ฟรีนี้ได้มาทั้งหมด ห้าร้อยสิบห้า นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไหลนอก bet สิบกันอีกสักนิดนึง ยังมีอยู่ เก้าร้อย อยู่เลยอะ ตึ้ม ได้คืนจาก bet ห้าสักนิด ก็ยังดี มา มีคูณห้า ไหลปะล่ะ ไหลปะล่ะ อีกทีปะล่ะ โอ้โห เอมาคูณแปด สวย เก้าสิบหก นั่นแหละที่ต้องการ หนึ่งร้อยสาม ไปกันต่อ เริ่มนิ่งใช่ไหม เริ่มนิ่งใช่ไหมก็ครับ ขยับเบสไปสิครับ รออะไร แต่ไม่ดูทุนอีกแล้วนะ <laughs> เบสยี่สิบ เอ๊ะ เออ เบสยี่สิบ มีทุนเก้าร้อย อ่ะ ลุ้นเลย ลุ้นลุ้นเลย ลุ้นลุ้นเลย โอ้โห เอาดิ เหลือแปดร้อยแล้ว เอาดิ เอาดิ ต้องงั้น ต้องอย่างนั้น คูณแปดไป เหรียญมาปะล่ะ โอ้โห มาด้วยคูณแปด สวย สี่ร้อยสามสิบสอง ยังไหลได้อยู่ โอ้โห บทจะไหลก็ไหลได้อยู่นะ เนี่ย เนี่ย ยังมาอีก อือหือ หกร้อยยี่สิบสี่ ไปต่อดิ ถ้ามาสวยอย่างนี้ ถ้ามาสวยอย่างนี้ ก็ยังอยู่อ่ะ ก็ยังอยู่อ่ะ เออ เอาดิ คูณเก้า คูณเก้าแล้วนะ วายมาแบบนี้ ซึม อือหือ พันสองสิบสอง โห สุด super mega กันไป พันสามยี่สิบเจ็ด ไปต่อเบรกยี่สิบ เริ่มมาดี เริ่มมาดีบางทีก็ไหลทิ้ง <laughs> เริ่มมาดีบางทีก็ไหลทิ้ง มีอยู่จริง อึม เจ ต้องอย่างนั้น หกร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห อ่ะ ได้มา หกร้อยเจ็ดสิบแปด โอเคค่ะทุกคน เบสเซนะวันนี้กำไรประมาณ สองพัน กว่าๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาแฝงแต่อย่างใด ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย